ทุกคนตอนนี้กำลังนั่งรถไป Everland นะคะ ดูนางแต่งตัวสับนะวันนี้แต่ที่สับกว่าคนอื่นเขาอะ สับเวอร์ถ้าแบบ เดี๋ยวเราจะแกล้งอีเปิ้ลกันนะคะเดี๋ยวแทบจะแอบแบบนี้ ข้างหลังมึงหล่อมากไม่ได้ถ่ายเพื่อนเลยซีรีส์เกาหลีเลยนะของกินคือเยอะมากคือฉันจะต้องกินขนาดไหนล่ะกริลชีสนมข้น
อ้วนๆ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสวนสนุกกันค่ะก่อนอื่นต้องไปกังนัมเพื่อไปหาเพื่อนก่อนแล้วเราค่อยไปสวนสนุกกันนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้กำลังนั่งรถไป Everland นะคะซึ่งเมื่อกี้ได้คำศัพท์ใหม่จากแม่คุณพี่ซอนนะคำว่าพี่ซอน
เขาบอกว่าคนผอมเหมือนสูบแคป
คำว่า
สูบแคปแปลว่าคนดูดยาอะไรอย่างนี้ของเมื่อก่อนนะ
อาม่าสูบแคป คนเล่นยา คนเล่นยาดูดยา
สมัยนี้ก็คืออารมณ์ทรงเออะไรอย่างงี้ซึ่งต่อไปนี้นะจะเป็นคำศัพท์ใหม่เดี๋ยวจะเอากลับมาใช้ใหม่นะทุกคนเหมือนแบบเวลาเพื่อนหน้าแห้งๆโอ้โหเมื่อคืนมึงไปสูบแคปมา
หน้าสูบเลย
หน้าสูบเดี๋ยวไปเล่น Everland กันค่ะ ถึงแล้วนะจ๊ะทางเข้าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะทุกคน ซึ่งตั๋วนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่อายุเกิน 13 จะอยู่ที่ 52,000 วอนนะคะเด็กต่ำกว่า 13 อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ 42,000 รวมถึงผู้ใหญ่นะคะ senior ที่แบบเกิน 65 ก็จะอยู่ที่ 42,000 วอนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเป็นกรุ๊ปก็เลยต้องมาซื้อตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าจะเป็นมี discount นะคะ เข้ามาแล้วจ้าทุกคนข้างในก็คือใหญ่มากนะคะแทบเคยมาแล้วหนึ่งรอบนะจ๊ะที่นี่ ดูนางแต่งตัวสับนะวันนี้แต่ที่สับกว่าคนอื่นเขาอะ สับเวอร์เดินเข้ามาเห็นทั้ง Everland
แน่นอนค่ะแม่สี
ช้อปปิ้ง prop กันนะฮะว่ามีอะไรซื้อบ้างนะจ๊ะ ที่นี่ก็เหมือนดิสนีย์แลนด์ย่อมๆนะจ๊ะ แก้วเอาเข้าหน้าใหม่ดิ มันแรงไปเพื่อนนี่ทุกคน ดูแล้วก็คิดว่าอย่าใส่เลยทุกคนน่ารักมากกระต่ายคือแบลมาก น่ารักเวอร์แห่งนี้ก็คือถ่ายรูปยืนหนึ่งมากยิ่งกว่าเน็ตไอดอล3 ล้านภพ3 ล้านชาติ
100 ปี
หิวข้าวมากทุกคนบ่าย 2แล้วอะหาอะไรกินนิดหน่อย เบาๆมาแล้วจ้าอาหารของเรานะคะอันนี้จะเป็นบูโกกินะคะส่วนนี้จะเป็นราเมงหมูนะคะของคุณแก้วกินราเมงอะไรอะ
หมูเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีนี่จ้า
น่ากินมาก
มาจ้าเริ่มกินข้าว หิวมากทุกคน
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เกือบอร่อย โอเครีบกินก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อแรกนะคะเราจะนั่งเครื่องเล่นนี้ Human Sky นะคะเป็นเครื่องเล่นกระเช้าชมวิว มาแล้วจ้าจี้ นั่นคุณแม่กับพี่ซอสนะคะ จะเห็นนะคะว่าโซนนี้เป็นโซนสวนสัตว์มีหมีแพนด้ามีอะไรอย่างงี้นะนี่ตรงนี้เลยค่ะ
เขามีหมีแพนด้าข้างในนะ
ใช่มี เลิศมาก นี่ลงมาข้างล่างนะคะ อุ้ยรถไฟเหาะคือแบบน่ากลัวมาก พอลงมานะคะมันก็จะเป็นสวนสัตว์ทุกคนน้องอุ๋งอุ๋งเห็นไหม นอนอยู่นู่นกับว่ายอยู่ตรงนี้ นี่แมวน้ำ มาดูว่ากรงนี้คืออะไรเสือนั่นเองนะคะเห็นไหม น้องเสือ น้องกวินค่ะนี่ไงน้องกวินแอบอยู่ น้องกวินน้องกวิน นี่น้องกวินออกมาโชว์นิดหน่อยอ้าว หันมาเร็วหันมาเร็ว ลิงบาบูนดูกรงต่อไปนะคะอันนี้อะไรเอ่ยไม่มีอะไรเลย เข้ามาดูโชว์นะคะ เมื่อกี้คือดูไปดูมาเพื่อนสะกิดมึงออกปะเห็นหน้าว่าจะหลับลิงเต็มเลย
น่ารักอ่ะ
ฝั่งนี้เพียบ น่ารักมาก
แล้ว
เข้ามาโซนนี้นะคะก็จะมีนี่เป็นรถแทรมนะคะเข้าไปดูสัตว์เสือสิงห์กระทิงแรดนะคะแต่ไอ้แก้วจะไปเล่นอันนูนค่ะ อันที่สูงที่สุด นี่แม่พี่ซอสสุดยอด เลิศ เลิศถ้าแบบแทบทำไงนะแม่ ถ้าแบบแทบ ก่อนอื่นนะข้าวโพดติดปากจ้ะเอาข้าวโพดออกจากปากแต่งน่ารักเหมือนกันนะทุกคนมีเป็นบ้านคล้ายๆดิสนีย์แลนด์คล้ายๆ Universal นะคะแต่เป็นของคนเกาหลีนะแท็บมาแล้วรอบนึงแท็บคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะราคาค่าเข้าอ่ะจริงๆมันไม่ใช่ 52,000 นะค่าเข้ามันอยู่ที่ 32,000 มันมี discount นะคะช่วงนี้เพราะอาจจะเป็นแบบช่วงโควิดหรืออะไรอย่างงี้มันก็เลยลดราคาซึ่งมันก็คุ้มแท็บว่าคุ้มมาเถอะเล่นเสร็จแล้วนะคะนี่ปากเก่งเวอร์โอ้โหหลับตาอุ้ยน่ากลัวมาก
เงียบกริบเขามาถึงมันไงว้าวว้าวว้าว
ปาก กินไอติมแป๊บนะคะเดี๋ยวสั่งไอติมก่อน มาอีกเครื่องหนึ่งนะคะเป็นเครื่องเล่นยิงผีเดี๋ยวเราจะพาไปยิงผี เป็นรถอย่างนี้นะคะ มีน่ารักเดี๋ยวเราจะแกล้งอีเปิ้ลกันนะคะ เดี๋ยวแทบจะแอบแบบนี้
ได้กี่คะแนนกันคะ
38,000เครื่องต่อมานะคะที่จะมาเล่นก็คือเครื่องเหมือนแบบ 3D นะคะแต่ก็เดินแบบวนสับ ไหนคุณแก้วจะพาไปไหนเนี่ยเดินไกลแล้วเนี่ย ซึ่งฝั่งนู้นน่ะใครที่ชอบถ่ายรูปก็สามารถมาได้นะคะมันจะมีเป็นสวนนะคะตรงนู้นอันที่เราเล่นเมื่อกี้นะคะก็คืออันนู้นรถไฟฟ้า รถไฟเหาะแล้วดูเพื่อนมันพามาแทนที่จะให้กูนั่งกระเช้าพาเดินขึ้นเขาปวดเท้าแล้วเนี่ย จะพาเพื่อนมาเล่นเครื่องนี้นะคะ ส่งเพื่อนไปนะคะเล่น แต่โปรดสังเกตคนที่อยู่หลังเพื่อนหล่อมากข้างหลังมึงหล่อมากไม่ได้ถ่ายเพื่อนเลย ถ่ายข้างหลัง ข้างหลังก็คือแบบซีรีส์เกาหลีเลยนะ เริ่มเลย ตรงนี้นะคะก็มี roller coaster อีกอันหนึ่งนะคะแต่เป็นอันเล็กที่ไม่ค่อยเสียวมากนะแต่คิวคือยาวออกมาข้างนอกเลยจ้า ไม่หยุดเล่นนะคะคุณเปิ้ลกับคุณแก้ว เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง วู้ เครื่องต่อมานะคะส่งเพื่อนขึ้นแรปเตอร์เรียบร้อยนะคะแผนก Tabbii.K ก็คือเจ็บเท้ามากตอนนี้ก็เลยจะต้องนั่งพักผ่อนซะหน่อยนะจ๊ะ ฉันอยากกลับบ้านแล้วไม่ไหวละ พนักงานคือมันมากทำงานแบบจ้างพันเล่นล้านอ่ะดูดิ พนักงานคือแบบน่ารักมาก นางก็คือ forever การถ่ายรูปนะ ยืนหนึ่งถ่ายทุกที่นะท่า
กินแล้วไม่อ้วกนะ
จุดจบใจแข็งอ้วกจ้า
กินแล้วไม่อ้วกนะจ๊ะแต่ขึ้นไปเขย่าแล้วอ้วก
เขาไม่ชอบโดนเขย่าจบใจแข็งจริงๆไหนเมื่อกี้ยังหิวหิวอยู่เลยอ่ะหิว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  food blogger อีกหนึ่งท่านนะคะไหนโชว์ให้ดูหน่อยดิอะไรอ่ะ corn dog ว่ะ เย็นแล้วนะคะตรงนี้ก็คือสวยมากทุกคนคิวคิวอ่ะคิวคิวกลับแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังขึ้นแท็กซี่กลับโรงแรมนะจ๊ะโอเค อร่อยไหม
โรสโอริโอ โอริโออ่ะ เป็นไง ก็ชูโรสใช่ไหม
ก็ปกติ
เออ อ่ะแต่แบบของกินน่ากินมาก
ไม่เห็นมีรสโอริโอเลยอะ
<laughs>
ซึ่ง3 เดือนที่แล้วแท็บก็มากินร้านนี้นะคะ ก็อร่อยดี grilled cheese นะคะ
โอ้ค่ะ
จัดไป
ใส่นมข้น
grilled cheese นมข้น
อ้วนๆ ก็คิวชีอ่ะก็งั้นก็งั้นอ่ะ
ของกินคือเยอะมาก คือฉันจะต้องกินขนาดไหนล่ะเอานี้ดีกว่า มาทุกรอบก็กินทุกรอบ ร้านนี้คือลีลาเลิศ โชว์ไฟสุดฤทธิ์ หน้าฉันเองไม่ต้องถามนะไปทำคางหรือเปล่าไม่ได้ทำฉีดโบท็อกทุกคนแล้วคือให้ดูว่าแบบรอยเข็มคือแบบดูดิมันเลิศ
ครับ หน้า
มาแล้วนะคะอันนี้จะเป็นมันดูอันนี้
เดี๋ยว อันนี้บิบิมคุกซูเป็นก๋วยเตี๋ยวยำอันนี้เป็นข้าวคุกซูเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบทำมือแบบ
แล้ว
หั่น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 กับมือนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ
โคนถอดผ้ารัดคางแล้วนะคะตอนก็ยังมีรอยจุดๆๆๆบ้างนะรู้ไหมถ้าทำทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบหมื่นได้โบท็อก50 unit นะคะแล้วก็ฉีดไขมันเหนียงแล้วก็ทำโบท็อก skin นะคะก็คือฉีดโบท็อกเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยให้ผิวขาวใสเนียนแล้วก็ริ้วรอยหายนะคะแล้วโบท็อกริ้วรอยนะทั้งหมดอยู่ประมาณ 10,000 บาทเท่านั้น ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่สนามบินและกำลังจะกลับเมืองไทยแล้วนะคะก็เป็นทริปที่แบบง่ายๆสบายๆมาประมาณ8วันหรือ7วันประมาณนี้แหละซึ่งก็หวังว่าจะทำคลิปออกมาได้หลายๆคลิปให้เพื่อนๆดูและเพื่อนๆก็ชอบได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจากโซลเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพจ้า